แล้วเขาก็สอนว่าอ่ะคุณต้องทำตามแต่ถ้าคุณไม่ทำตามไม่เป็นไรเลยนะคะเพราะว่าใครกินใครอิ่มนะคะ เขาอะค่ะให้เราไป search หาภาพที่เราอยากได้อย่างเช่นบ้านที่เราอยากได้รถที่เราอยากได้เงินที่เราอยากได้ประเทศที่เราอยากไปเที่ยว หรืออะไรก็ตามค่ะที่เราอยากได้แล้วเราคิดว่าเราต้องได้มันแน่ๆแล้วให้เราอะค่ะไป search ภาพมาไปหาภาพมาแล้วตัดภาพแปะใน Dream Board Dream Board อะค่ะถ้าได้เร็วคือ Dream Board สีแดงรองลงมาคือ Dream Board สีขาวที่เป็นแผ่นลูกฟูกอะค่ะนะคะที่เป็นแผ่นลูกฟูก ถ้าเป็นสีขาวก็ได้แต่สีแดงสีแดงคือสีทรงพลังสีแดงคือเป็นสีที่จะเกิดขึ้นได้ไวนะคะ ให้คุณนะคะไปเขียนคำสั่งเลยเหมือนคำสั่งอะค่ะสมมุติว่าคุณเขียนบ้านนะคะว่า คุณได้ทุกอย่างใน Dream Board แล้วค่ะ ครูเขียนอะไรคุณได้หมดแล้วนะคะล่าสุดเดี๋ยวครูจะบอกคุณว่าครูเขียนอะไรนะคะใน Dream Board คุณได้หมดละ คุณได้จนคุณไม่รู้ว่าคุณจะเขียนอะไรลงไปใน Dream Board อะค่ะ คุณเชื่อไหม จนเราต้องคิดอะว่าเราจะเอาอะไรอีกอย่างเงี้ยค่ะเราจะเขียนเนี่ยเราต้องรู้ก่อนนะว่าเราจะเอาอะไรถูกต้องไหมเพราะมันต้องเชื่ออย่างสุดใจอะค่ะ รูปกับการเขียนสำคัญต้องเชื่อมโยงต้องเชื่อมต่อกันนะคะแล้วจะได้เร็วได้ช้าอยู่ที่การเขียนเวลา นะคะอยู่ที่การเขียนระยะเวลาจำกัดระยะเวลาให้เขาด้วย สิ่งหนึ่งค่ะที่คุณจะบอกนะคะว่า คุณต้องไปหารูปที่คุณชอบจริงๆอย่างเช่นบ้านอ่ะคุณประทับอยากได้บ้านแบบนี้จริงๆถ้าคุณอยากได้ให้ไวที่สุดคือต้องเป็นบ้านที่คุณนะคะ อยากได้มันจริงๆแล้วถ่ายรูปมาสมมุติคุณอยากได้โครงการนี้อยากได้มากๆเลย คุณต้องไปค่ะแล้วไปถ่ายรูปขอเขาถ่ายรูปขอโบชัว แล้วเอาอันนั้นแหละมาติดเพราะถ้าคุณไปเอาในเว็บไซต์สมมุตินะคะ มันได้ค่ะแต่มันจะได้คล้ายๆแต่มันไม่อิน พี่ลุงไปดูพี่ลุงนะไม่รู้พี่ลุงเก็บไว้ไหม พี่ลุงไปเรียน แล้วพี่ลุงไปติด พี่ลุงได้บ้านคล้ายกับ Dream Board เลยทั้งที่บ้านน่ะพี่ลุงไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่า โครงการหมู่บ้านนี้จะมีเกิดขึ้นแล้วจะมีบ้านแบบนี้ลักษณะนี้ พี่ลุงก็ไปได้รูปในเว็บไซต์นี่แหละค่ะไปได้รูปมาติดอะค่ะหรือว่ารูปของพี่ป่านไม่แน่ใจว่าพี่ป่านเตรียมไปแต่พี่ลุงเอาไปติดแล้วก็เขียนว่านี่คือบ้านของฉันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วพี่รุ่งก็ได้บ้านแบบนั้นเลยคล้ายกันเลยค่ะคล้ายกันมากๆเดี๋ยวให้พี่ลุงเอามาโชว์ก็ได้นะถ้าพี่ลุงยังเก็บไว้อยู่นะคะเหมือนหรือคล้ายกันมากแต่ถ้าคุณอยากได้แบบปักจิตปักใจแล้วได้เร็ว คุณต้องไปโครงการนั้น ขอเข้าไปคุณจะได้น้ำดื่มเก็บขวดน้ำดื่มกลับบ้าน คุณไปประทับกลิ่นสีวอลเปเปอร์ไปนั่งตรงโซฟาไปนั่งตรงที่นอนถ่ายรูปทุกจุด ครูทำตลอดนะคะ ถ้าใครไม่เชื่อครูมีรูปเต็มเลยครูไปดูโครงการไหนถ้าครูชอบครูถ่ายพี่ลุงจะรู้ครูถ่ายทุกซอกทุกมุมเลย เพราะครูเรียนมาแล้วมันได้จริงๆพี่ลุงเก็บไว้อยู่เดี๋ยวให้พี่ลุงเอามาลงให้ดูเพราะการเขียน Dream Board คือคำสั่งของเรา บางคนบอกว่าไร้สาระคุณฟังนะคนที่เขามีสาระแบบนี้เขาถึงได้ คนที่ยังเชื่ออะไรโบราณโบราณแบบคร่ำครึที่ไม่ยอมพัฒนาสมองคุณจะได้แบบเดิมๆ คุณจะไม่มีการพัฒนาในด้านบวกขึ้นไปอะค่ะ เหมือนครูตอนแรกๆไม่ได้อะไรเลยค่ะเขาได้บ้านเขาได้รถเขาได้เงิน100 ล้านครูไม่ได้เลยสักอย่างเลยไม่ได้เลยแล้วครูก็บอกว่าไม่เห็นจริงเลยไอ้พวกที่ได้ก็ใช่ละซีมันอยู่ใกล้ครูนี่ก็ใช่ละซีอย่างนั้นก็ใช่ละซีอย่างนี้ประจำเลยค่ะนี่คือนิสัยเลย จนวันหนึ่งที่ครูตัดสินใจอะค่ะพรมึงเสียเงินเบอร์เนี้ย มึงต้องเชื่อให้ได้แบบเขาอะวะ เขาให้มึงทำอะไรมึงต้องเชื่อเปล่าวะไม่ใช่มึงก็ทำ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 ไปงั้นงั้นพอเบื่อก็เลิกทำ จริงไหมมนุษย์เป็นแบบนี้แหละ ให้เก็บเงินพอเบื่อก็เลิกเก็บให้เขียนอะไรพอเบื่อก็เลิกเขียนให้เชื่ออะไรพอเบื่อก็เลิกเชื่อเห็นไหมเป็นแบบนี้ ครูก็เลยว่าเฮ้ยกูจะไม่ยอมเสียเงินทิ้ง หลังจากนั้นครูอะค่ะตั้งใจหารูปมาก เอารูปที่กูอยากได้จริงๆเอารูปรถเอารูปไปเที่ยวเอาอย่างเงี้ยค่ะ คุณคะ แบบนั้นจริงๆ ตั้งแต่8 ปีที่แล้วเนาะเขียน Dream Board ติด Dream Board มาตลอด อยากไปเที่ยวญี่ปุ่นอยากไปเที่ยวด้านไปหมดเลยเกาหลีญี่ปุ่นไปมาหมด